นายแพทย์โอภาสพุทธเจริญ ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ท่านเป็นหัวหน้าศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ โรคอุบัติใหม่ด้านคลินิกโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย อาจารย์หมอโอภาสในโพสต์ใน Facebook ของท่านนะใช้หัวข้อว่า ซีซั่นของ บี เอ จุด สี่ และ บี เอ จุด ห้า
อืม
ท่านบอกว่าจะปีนี้ทั้งปีจะมีขบวนพาเหรด ลูกหลานของโอมิครอนระบาดกันเป็นระลอกไวรัสจะเก็บตกคนที่ยังไม่ติด เพราะไวรัสจะมีการเปลี่ยนแปลงให้ติดง่ายกว่าเดิม คนก็จะวนเวียนอยู่กับการติดเชื้อทั้งในคนที่ฉีดวัคซีนไปแล้วและติดเชื้อซ้ำในคนที่เคยติดเชื้อมาก่อน
ครับ
ข้อมูลของคนที่เคยติดเชื้อซ้ำจากยุโรปก็อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆตัวเลขก็น่าจะมากกว่านี้นะ การติดเชื้อซ้ำเนี่ยยังไม่มีอาการหนัก แล้วก็อาจารย์หมอโอภาสก็ว่าทั่วโลกสัดส่วนของ บี เอ จุด สี่ บี เอ จุด ห้า เพิ่มขึ้น กำลังแทนที่สายพันธุ์เดิม น่าจะเป็นสายพันธุ์ที่ร่วมที่ทำให้มีการระบาดระลอกใหม่เล็กๆในหลายประเทศ หลังจากนี้ก็จะมีลูกหลานโอมิครอนระบาดเป็นระลอกเล็กๆน้อยๆเรา
อืม
เราคงสร้างกำแพงต้านการติดเชื้อไม่ได้ แต่ต้านโรคที่รุนแรงได้จากวัคซีน ซึ่งอย่างน้อยการได้เข็มกระตุ้นก็จะช่วยได้นะครับ
ครับ
ส่วนข้อมูลความรุนแรงของ บี เอ จุด สี่ บี เอ จุด ห้า เนี่ยนะฮะ ก็ยังไม่มีข้อมูลว่า เป็น ว่าร้ายกว่าโอมิครอนตัวดั้งเดิมนะ ในแอฟริกาใต้นี่ดูเหมือนว่าจะรุนแรงน้อยกว่าโอมิครอน บี เอ จุด สอง ด้วยซ้ำ